สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคในการใช้เว็บเทรดแบบขั้นสูงให้เนาะเพื่อให้เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ในการค้นหาไอเทมที่ดีในราคาที่ถูกได้นะครับหลายๆคนก็อาจจะเพิ่งมาเล่นเกมนี้ได้ไม่นานเนาะหรือบางคนอาจจะเล่นมานานแล้วแต่ว่าก็อาจจะยังใช้เว็บเทรดได้ไม่ชำนาญเนาะยังไม่รู้ว่าถ้าเราอยากจะค้นหา mod แบบลึกๆอยากจะค้นหา mod ที่มันดีๆตรงตามที่เราต้องการมากที่สุดเนี่ยมันต้องทำยังไงนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำในส่วนนี้ให้นะเติมเกม Path of Exile สอง เข้าไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมายเติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือนเติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนๆก็ไม่ต้องกังวลเติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างที่เสื้อ Moria Invictus ก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเอออยากจะหาแบบห้ารูหรือหา mod ตรงตามที่ต้องการอะไรแบบนี้อาจจะหาไม่เจอเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้าเราอยากจะค้นหาเนี่ยมันต้องทำยังไงนะสมมติว่าเราต้องการหา mod เพิ่มค่าคุณสมบัติของไอเทมและก็ต้านทานทุกธาตุนะครับเพื่อเอาไปเล่นกับ build ไต stat อะไรแบบนี้เนาะวิธีแรกเนี่ยก็คือเราสามารถดูจากเสื้อตัวอื่นๆได้นะครับผมว่ามันมีหรือเปล่าอ่ะถ้ามันมีอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถกดที่แว่นขยายได้เลยเนาะมันก็จะเป็นการ Copy mod ทั้งหมดตรงนี้มาให้เรานะครับผมจากนั้นอันไหนที่ไม่ใช่ mod ที่เราต้องการเนี่ยเราก็กากบาทออกไปนะอ่าสมมติว่าเราได้มาแล้ว mod อันแรกนะครับทีนี้อีก mod นึงเนี่ยก็คือต้านทานทุกธาตุนะครับซึ่งเวลาค้นหาเราก็ไม่ต้องพิมพ์ทั้งหมดก็ได้เนาะเราก็พิมพ์แค่ keyword สั้นๆนะครับที่มันน่าจะมีแค่ mod ของไอเทมชิ้นนี้ชิ้นเดียวเนาะที่มันมีนะครับแทนที่เราจะพิมพ์ว่าต้านทานทุกธาตุเนาะซึ่งต้านทานทุกธาตุเนี่ยมันมีหลายอุปกรณ์มากเราก็อาจจะหาไม่เจอหรือต้องเสียเวลาเลื่อนหานะครับดังนั้นก็จะพิมพ์แค่ keyword ที่น่าจะมีแค่เสื้อตัวนี้ที่มีนะครับก็คือคำว่าแกนวิญญาณนะครับทุกคนอ่าแล้วก็พิมพ์เข้าไปว่าแกนเฉยๆก็ได้เนี่ยเห็นไหม mod จากเยอะๆนะครับมันก็จะเหลืออยู่สั้นๆแค่นี้จากนั้นก็ลองหาดูนะครับซึ่งก็คืออันนี้เนาะเป็นต้านทานทุกธาตุอ่าโอเคแบบนี้พอเราได้ทั้งสอง mod แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็กดค้นหาไปเลยนะครับทีนี้มันก็จะมีแค่เสื้อโมเรียอินวิกตัสที่มี mod คุณสมบัติ ห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ต้านทานทุกธาตุเนาะซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราสามารถใส่ได้เนาะบางทีเนี่ยเราอาจจะเจอพวกที่ติดมนทินแล้ว mod มันแย่ลงนะครับก็คือตัวเนี้ยค่าคุณสมบัติมันเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเราไม่ต้องการนะครับเราก็พิมพ์ตัวเลขกำกับไปเลยว่าขั้นต่ำเนาะต้องเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใส่เข้าไปแล้วก็ต้านทานทุกธาตุเนี่ยขั้นต่ำอย่างน้อยก็ควรจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็กดค้นหาใหม่อ่ามันก็จะคัดกรองมาให้อีกระดับหนึ่งทีนี้นะครับพอเราได้ mod ตามที่เราต้องการเสร็จแล้วเนี่ยอีกอันนึงที่เราต้องการก็คือเราอยากจะลองหาดูที่มันเป็นห้ารูเนาะซึ่งถ้าเราค้นหาแบบนี้เนี่ยการที่เราจะเลื่อนหาแบบที่มันเป็นห้ารูเราอาจจะต้องเลื่อนลงไปที่ด้านล่างเนาะเพราะว่าพวกราคาแพงๆเนี่ยมันมักจะอยู่ด้านล่างซึ่งมันก็อาจจะเสียเวลานะครับมันก็มีวิธี ค้นหาเฉพาะ ห้า รูอยู่ก็คือ ให้เราเลือกติ๊กฟิลเตอร์ทางด้านซ้ายมือเนาะตรงคำว่าตัวกรองไอเทมสวมใส่นะครับผมจากนั้นมันจะมีคำว่า rune socket อยู่ อันนี้ก็คือรูที่อยู่บนเสื้อหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนั่นเองเนาะซึ่งถ้าเราอยากจะให้มันมีขั้นต่ำคือ ห้า รูเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปเลยเลขห้านะครับจากนั้นก็กดค้นหานี่นะครับมันก็จะขึ้นเป็นพวก ห้า รูขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับทุกคนแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ทั้งแบบเสื้อแล้วก็แบบที่เขาใส่แกนวิญญาณมาให้ด้วยแล้วล่ะนะครับเหมือนเสื้อตัวเนี้ยเออที่มันไม่ใช่รูโล่งๆแบบนี้เนาะเพราะว่าเราขี้เกียจไปซื้อวิญญาณเพิ่มเติมอีกทีนึงแล้วก็ต้องมายัดเองใหม่อะไรแบบเนี้ยเออรู้สึกขี้เกียจหรือไม่อยากเปลืองเงินเพิ่มนะครับเราก็สามารถใส่ mod เข้าไปได้เลยนะอย่างเช่นเราต้องการใส่ rune หรือว่าแกนวิญญาณให้มันเป็นต้านทานทุกธาตุ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะในช่องฟิลเตอร์ด้านบนเนี่ยเราก็พิมพ์ค้นหาเลยนะครับแต่ทีนี้มันมี trick ในการค้นหาอีกอย่างหนึ่งนะก็คือเราสามารถให้มันเจาะจงเพิ่มมากขึ้นได้โดยการใส่เครื่องหมายตัวหนอนเข้าไปหรือว่าเครื่องหมายเปลี่ยนภาษาบนคีย์บอร์ดเนาะจากนั้นเว้นวรรคสักทีหนึ่งนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า rune นะครับทุกคนคือ rune เนี่ยมันจะเป็นทุกอย่างเลยนะครับทั้งแกนวิญญาณหรือว่าอักขระสวมใส่นะครับหรือทุกอย่างนั่นแหละที่เราเอาไปยัดใส่รูในอุปกรณ์ของไอเทมทุกๆชิ้นนะครับทุกคนซึ่งอันนี้เราต้องการเป็น rune ต้านทานทุกธาตุเนาะเออเราก็เลยพิมพ์ไปว่า rune นะครับผมจากนั้นเราก็พิมพ์ keyword ของต้านทานทุกธาตุเข้าไปนะครับก็อาจจะพิมพ์ไปว่าต้านทานก็ได้นะแต่ว่าถ้าเจาะจงกว่านั้นเนี่ยก็คือทุกธาตุนะครับทุกคนเห็นไหมมันก็จะขึ้นแบบเป็น mod นี้ mod เดียวมาให้เลยเนาะโดยที่เราไม่ต้องไปเลื่อนหาเยอะๆนะครับผมแล้วก็เราไม่ต้องพิมพ์ให้มันเป๊ะๆด้วยเพราะว่าการที่เราใส่ตัวหนอนเข้าไปเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะเป็นการคัดกรองทุก mod เลยนะครับที่มันมีคำที่แบบเฉพาะเจาะจงเนาะโดยที่เราพิมพ์ย่อๆพิมพ์ให้มันมีแค่บางคำก็ได้โดยที่แบบเออไม่ต้องพิมพ์ให้มันตรงเป๊ะตาม mod นั้นๆนะครับอ่าแล้วก็ใส่เข้าไปทีนี้มันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นทุกอันเลยนะครับที่มี rune ต้านทานทุกธาตุนะครับซึ่งอยากจะได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็กำหนดขั้นต่ำเข้าไปเลยก็ได้เนาะโอเคทีนี้ก่อนจะไปกันต่อนะครับก็มาเรียนรู้เรื่องไอ้ mod คำว่า rune หรือ enchant อะไรพวกนี้ก่อนนะว่ามันคืออะไรนะครับคือถ้าเราหาบาง mod เนาะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างหน่อยเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่คำว่า mod แฝง mod enchant นะครับผมหรือว่าเป็น rune แบบนี้เนาะซึ่งบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับสำหรับ mod แฝงเนี่ยมันจะเป็น mod พิเศษที่มีแค่ไอเทมบางชิ้นเท่านั้นนะครับอย่างเช่นสร้อยอันนี้เนี่ยทุกชิ้นเลยเนาะที่เป็นสร้อยแบบนี้นะครับมันจะมี mod หนึ่งที่ติดมาเสมอก็คือ int นะครับทุกคนซึ่งมันจะบวกเท่าไหร่อันนี้เราไม่รู้แหละแต่รู้แน่ๆเลยว่ามันจะมี int ติดมาด้วยเนาะซึ่งมันคือความพิเศษของไอเทมชิ้นนี้หรือจะเป็นหน้าไม้อันนี้นะครับซึ่งหน้าไม้เนี่ยมันก็มีหลายประเภทเนาะซึ่งแต่ละประเภทมันก็มี mod แฝงที่แตกต่างกันแต่ถ้าเป็นหน้าไม้ที่มีรูปร่างแบบนี้หรือชื่อใกล้เคียงแบบนี้เนี่ยเขาก็จะมี mod แฝงเฉพาะตัวของเขานะครับก็คือเพิ่มความเร็วลูกศร สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้เนาะอ่าอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนเอกลักษณ์ของไอเทมชิ้นนั้นๆนะครับสำหรับ mod แฝงนะแล้วทีนี้พวกที่เขียนว่า enchant แหละมันคืออะไรอันนี้เนี่ยมันจะเป็น mod ที่ได้จากการแปะมนทินนะครับทุกคนอย่างเช่นผมเลือกเป็น enchant int เข้าไปอย่างเงี้ยแล้วเวลากดค้นหาเนาะไอเทมทุกชิ้นนะครับไม่สนใจว่าจะเป็นประเภทไหนหรือไอเทมอะไรก็ตามถ้าเพื่อนๆเอาวอลโอบมาใส่ไอเทมแล้วมันติดมนทินนะครับแล้วก็ได้เป็น int เพิ่มเข้ามาเนี่ยอันนี้จะถูกเรียกว่า mod enchant นะครับทุกคนซึ่งถ้าดูจากไอเทมชิ้นแรกอันนี้เนาะสร้อยอันนี้เนี่ย mod แฝงก็คือโล่พลังงานสูงสุดใช่ไหมครับแล้วก็มี ติดมนทินเนาะได้เป็น mod enchant ขึ้นมาก็คือค่า int บวกสิบแต้มนั่นเองอ่าอันนี้มันจะแยกกันนะ mod แฝงเนี่ยจะมีแค่ไอเทมประเภทนั้นเท่านั้นนะครับที่มีแต่ว่า mod enchant เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอเทมประเภทไหนก็ตามก็มีโอกาสมีได้ทั้งหมดนะครับขอแค่ติดมนทินให้มันติดเป็น mod นั้นเพิ่มขึ้นมาก็พอโอเคทีนี้ในส่วนของ rune เนี่ยก็เหมือนที่พูดไปก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับก็คืออักขระวิญญาณหรือว่าแกนวิญญาณเนาะพวกนั้นเนี่ยก็จะนับว่าเป็น rune ทั้งหมดนะครับทีนี้มันก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือ skill นั่นเอง skill เนี่ยก็จะเป็นการค้นหาการเพิ่มเลเวล skill หรือมีเลเวล skill ต่างๆเนาะในทุกๆไอเทมเลยนะครับไอเทมชิ้นไหนที่มันมี skill ติดมาด้วยนะถ้าเราต้องการใช้ skill นั้นจากไอเทมนะครับก็สามารถค้นหาพวกที่มันเขียนว่า skill ได้เลย แล้วนอกจาก skill เนี่ยก็จะมี Sanctum ด้วยนะครับ Sanctum เนี่ยก็จะเป็นไอเทมในบททดสอบเช็คเคมานะครับอย่างเช่นบายาพิสูจน์กาลเวลาพวกนี้นะครับหรือว่าจะเป็นไอเทมตกทอดบางชิ้นเนาะที่เราใช้ในบททดสอบเช็คเคมานะครับก็สามารถค้นหาได้จากคำว่า Sanctum นั่นเองโอเคหลักๆก็จะมีประมาณนี้จริงๆเหมือนมันจะมียิบย่อยไปอีกส่วนหนึ่งนะแต่ว่าผมจำ keyword เป็นไปได้แล้วว่าต้องหาว่ายังไงนะทุกคนแต่ว่าเราก็จะไม่ค่อยได้ใช้พวกนั้นหรอกเนาะหลักๆเนี่ยเราก็จะใช้กันอยู่แค่ประมาณนี้นะครับโอเคแล้วทีนี้อีกหนึ่งตัวอย่างในการค้นหานะครับก็คือการค้นหาไอเทมที่ยังไม่ได้ตรวจสอบเนาะเวลาจะค้นหาเราก็สามารถทำได้โดยการคลิกที่ฟิลเตอร์อื่นๆนะครับผมแล้วก็ตรงคำว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยให้เลือกเป็นไม่ใช่นะแล้วเวลาที่เราค้นหาเนาะมันก็จะขึ้นเป็นไอเทมทุกอย่างเลยนะครับพวก jewel พวกเข็มขัดอะไรแบบนั้นที่ยังไม่ได้ตรวจสอบนะเออแล้วก็สามารถเลือกหาซื้อแบบนี้ไปลุ้นเอาเองก็ได้นะครับเออแต่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราจะซื้อของในเว็บเทรดเนี่ยรายการที่มันขึ้นมาให้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ เอ เอฟ เค แล้วก็ออนไลน์อยู่เท่านั้นนะครับซึ่งบางทีราคาที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ราคาที่ถูกที่สุดเนาะคนที่เขาขายถูกๆเขาอาจจะยังไม่ on ก็ได้ดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้โดยรวมของคนที่เขาไม่ได้ on ด้วยเนี่ยให้เลือกด้านบนขวานะครับตรงคำว่าออนไลน์เท่านั้นเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะแล้วกดค้นหาดูอีกทีมันก็จะขึ้นเป็นราคาของคนที่เขาออฟไลน์อยู่นะครับทุกคนซึ่งถ้าออฟไลน์ไปนานๆแล้วก็ตั้งขายนานแล้วเนี่ยอันนี้ให้สันนิษฐานไปว่าเขาอาจจะเลิกเล่นไปแล้วนะครับแต่บางคนที่อาจจะเพิ่งตั้งแล้วก็ออฟไลน์ไปแล้วอ่ะคนนี้เขาอาจจะเล่นอยู่เนาะแล้วก็ตั้งราคาไว้ถูกมากๆด้วยอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเรารอได้เนาะอยากจะซื้อราคาถูกอย่างเงี้ยเราก็อาจจะรอให้คนนี้เขา on เกมก่อนนะครับแล้วค่อยทักไปซื้อกับเขาก็ได้นะอ่าดังนั้นเวลาซื้อเนี่ยบางทีเราก็อาจจะต้องเช็คคนที่ออฟไลน์ด้วยเพราะบางทีคนที่เขาออนไลน์อยู่ตอนนี้เนี่ยราคามันอาจจะแพงเกินไปนะครับถ้าอยากจะได้ราคาที่ถูกลงเนี่ยลองดูก่อนว่ามีใครที่ออฟไลน์แล้วเขาตั้งราคาถูกๆหรือเปล่าเนาะโอเคจบไปในส่วนของพื้นฐานสำคัญที่เราจำเป็นต้องรู้เนาะทีนี้มาดูการค้นหาแบบลงละเอียดกันบ้างนะครับเวลาที่เราจะหาไอเทมเนาะเราอยากจะคัดกรองให้มันสุดๆไปเลยหาเฉพาะ mod ที่เราต้องการจริงๆเนี่ยต้องทำยังไงนะครับซึ่งผมจะยกตัวอย่างเป็นแหวน Bleed นี่แหละเนาะเวลาที่ผมใช้ในการหานะครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องรู้ก่อนนะว่าเราอยากจะได้แหวนแบบไหนซึ่งผมจะขอยกตัวอย่างตามมุมมองของผมแล้วกันนะเวลาที่ผมหาแหวน Bleed มาใช้นะครับก็คือให้เพื่อนๆใส่ mod แฝงเพิ่มค่าคุณภาพเข้าไปก่อนเลยนะเพราะว่ามันมีแค่แหวน Bleed เท่านั้นที่มี mod นี้นะครับแต่ทีนี้ให้เราเพิ่มกลุ่มใหม่เข้ามาอีกกลุ่มนึงนะครับโดยที่เลือกเป็นนับ mod ด้านล่างให้ได้นะครับหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะเขียนว่าเขานะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะพอเราเพิ่มตัวกรองอันนี้เข้ามาเสร็จแล้วนะครับให้เราใส่ mod damage เข้าไปนะครับซึ่ง mod damage ที่ผมตามหาเนี่ยผมจะหาเป็นเสริมความเสียหายไฟน้ำแข็งและก็สายฟ้านะครับแบบนี้เนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันมีสามอันถ้าเรากดค้นหาเนี่ยมันก็จะสุ่มๆมาให้นะครับมีหนึ่งอันบ้างสองอันบ้างแต่ที่เราต้องการก็คือเราต้องการให้มันมีสองธาตุในแหวนเดียวนะครับซึ่งมันจะเป็นสองธาตุไหนก็ได้จะเป็นไฟกับน้ำแข็งสายฟ้ากับน้ำแข็งสายฟ้ากับไฟอะไรก็ได้นะครับทุกคนดังนั้นเราก็จะใส่เลขสองเข้าไปในช่องต่ำสุดนะครับซึ่งตัวกรองอันนี้เนี่ยมันหมายความว่าเราต้องการหาสอง mod นะครับที่อยู่ในบรรดา mod ที่เราใส่มาทั้งหมดเนาะไม่ว่าเพื่อนๆจะใส่ไปสิบอันยี่สิบอันก็ได้แต่ว่าเราจะหาแค่สองอันนะครับให้มันมีสอง mod ในวงเดียวนะครับซึ่งมันจะเป็นสอง mod อันไหนก็ได้นะในกรณีนี้มันมีสามธาตุเนาะแต่ผมต้องการให้มันมีสองธาตุในวงเดียวซึ่งจะเป็นสองธาตุไหนรวมกันก็ได้ก็เลยใส่เข้าไปเป็นเลขสองนั่นเองแล้วก็พอเรากดค้นหาเนี่ยทุกวงที่มันโผล่ขึ้นมานะครับมันก็จะมีไฟน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งไฟเป็นสายฟ้าไฟอะไรก็ได้นะครับคือมันจะขึ้นมาสอง mod แน่นอนในสาม mod นี้ที่เราใส่เข้าไปนั่นเองเนาะอ่าอันนี้คือข้อดีนะครับของการเขานะครับหรือว่านับ mod ด้านล่างให้ได้นั่นเองนะมันก็จะง่ายต่อการค้นหาของเรานะครับแล้วทีนี้ยังไม่พอนะครับผมสำหรับพวกเสริมความเสียหายเนี่ยเราสามารถกำหนดเปอร์เซ็นต์ได้นะอย่างเช่นถ้าผมใส่ตัวเลขยี่สิบเข้าไปอย่างเงี้ย tier ของ mod เสริมความเสียหายต่างๆมันก็จะสูงมากขึ้นด้วยเนาะยิ่งใส่ตัวเลขสูงสังเกตว่า tier เนี่ยมันก็จะสูงมากขึ้นนะครับซึ่งขั้นต่ำของเลขยี่สิบเนี่ยก็จะเป็น tier หกนั่นเองเนาะยิ่งเราใส่ตัวเลขสูงมันก็จะคัดแต่ mod tier สูงๆมาให้นะแล้วทีนี้นะครับเราอยากจะได้แหวนที่มันมีค่า status สามค่าติดมาด้วยเนาะเราก็แยกเป็นกลุ่มใหม่มาอีกทีนึงนะครับแล้วก็ใส่เป็นนับ mod ด้านล่างให้ได้เนาะจากนั้นก็ใส่เป็นค่า status ที่เราต้องการได้เลยก็คือค่า int dex แล้วก็ strength นะครับทุกคนอ่าแล้วก็มันมีอีก mod หนึ่งก็คือค่าคุณสมบัติทั้งหมดนะครับทุกคนอ่าใส่ไปแบบนี้แล้วก็ผมอยากจะให้ค่า status พวกนี้ขั้นต่ำมันคือยี่สิบเนาะแล้วก็กำหนดเข้าไปด้วยนะครับส่วนค่าคุณสมบัติทั้งหมดเนี่ยเอาสักสิบห้าแต้มแค่นั้นก็น่าจะพอแล้วเนาะจากนั้นเราต้องการให้มันมีสาม mod นี้นะในบรรดาสี่ mod ที่เราคัดมาเนี่ยผมอยากจะให้มันติดมาสามอันไปเลยอ่าแล้วก็ใส่เลขสามเข้าไปมันจะติดเป็นอันไหนมาก็ได้ขอแค่มันเป็นสามอันนะครับอ่านะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้แล้วเห็นไหมมีทั้งเสริมความเสียหายสองธาตุในวงเดียวนะครับผมแล้วก็ทุกวงที่คัดมาเนี่ยมันมีสามค่า status ด้านล่างนะครับอาจจะเป็น strength dex int นะครับผมหรือว่าถ้าเราลองเลื่อนหาดูอีกสักนิดนึงเนี่ยมันก็จะเป็นค่าคุณสมบัติทั้งหมดติดมาด้วยแล้วก็เป็นสองค่า status แบบนี้นะครับเห็นไหมแล้วทีนี้เราก็ยังอยากจะคัดกรองออกไปอีกนะครับก็คือสมมติว่าเราไม่ได้อยากต้องการให้มันมี mod พลังชีวิตติดเข้ามาด้วยเนาะเราก็เพิ่มกลุ่มใหม่นะครับโดยการใส่ตัวกรองเข้าไปว่าต้องไม่มีนะก็คือเราไม่อยากให้มันมี mod เป็นพลังชีวิตสูงสุดอ่ะก็ใส่เข้าไปแล้วก็ไม่อยากให้มันมีอัตราหลบหลีกด้วยแล้วก็ใส่เข้าไปอ่าทีนี้มันก็จะตัดออกไปแล้วอันไหนที่มันมีพลังชีวิตสูงสุดมีอัตราแม่นยำและอัตราหลบหลีกเนี่ยมันก็จะคัดออกไปทั้งหมดเลยเนาะเพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันมีนั่นเอง และก็มันมีพวก mod ที่มันไม่ค่อยดีด้วยนะครับเราก็อาจจะใส่ตัวเลขของเสริมความเสียหายเข้าไปเอาสักสิบก็ได้ถ้าใส่ยี่สิบมันอาจจะสูงไปราคามันอาจจะแพงไปอะไรแบบนั้นนะก็ใส่สักสิบอย่างเงี้ย tier มันก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเป็นขั้นต่ำคือ tier สี่แบบนี้เนาะมันก็จะง่ายมากขึ้นแต่ทีนี้นะครับถ้ามันมีหลายอันแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหน มันคุ้มค่ากับราคามากที่สุดถูกไหมเพราะว่าเออดูแล้วแบบเอ้ยมันก็แบบใกล้เคียงกันหมดเลยแต่บางคนขาย สี่สิบ ดี วาย บ้าง ยี่สิบ ดี วาย บ้างเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนตัวเลขมันดีกว่ากันถูกไหมมันก็มีวิธีการกรองอีกขั้นหนึ่งนะครับก็คือให้เราใส่ตัวกรองใหม่เข้าไปก็คือเป็นให้น้ำหนัก mod แล้วนำมารวมให้ได้นะครับซึ่งผมใช้เป็น วี สอง เนาะอ่าจากนั้นนะครับก็เลือกเป็น mod ที่เพื่อนๆต้องการรวมนะครับให้มันแบบมีน้ำหนักสูงมากที่สุดอะนะซึ่งในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกเป็นความเสียหายไฟน้ำแข็งและสายฟ้านะครับผมจากนั้นพอเรากดค้นหามาแล้วเนี่ยมันจะมีตัวเลขหนึ่งโผล่ขึ้นมานะครับก็คือ sum ไอ้ sum ตรงนี้เนี่ยมันคือผลรวมของน้ำหนักทั้งหมดนะครับของ mod เนี่ยไอ้สาม mod เนี่ยมันอาจจะมีแค่สอง mod ก็ได้หรืออาจจะเป็นสาม mod ในแหวนวงเดียวก็ได้แต่ว่าพอมันเอาน้ำหนักมารวมกันแล้วเนี่ยยิ่งตรง sum ตรงนี้เยอะมากเท่าไหร่หมายความว่าแหวนวงนั้นเนี่ยมันมีค่าเยอะมากที่สุดนะครับผมถ้ามันราคาเท่ากันไอ้ที่ตัวเลข sum สูงกว่าแสดงว่ามันดีกว่านะครับอ่ะแล้วก็กดสักทีหนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นเป็นไอ้ที่สูงที่สุดเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยคือ เก้าสิบเก้า แต้มนะครับผมหมายความว่าค่าเสริมไฟน้ำแข็งสายฟ้ารวมกันสาม mod นี้นะมันรวมกันแล้วได้น้ำหนักเยอะมากที่สุดและก็ได้แต้มเยอะมากที่สุดนะครับซึ่งวงนี้ เก้าสิบเก้า แต้มเลยในขณะเดียวกันวงนี้นะครับทุกคนสังเกตนะว่าไฟน้ำแข็งเลยก็สายฟ้าเหมือนกันเนาะเลยก็เป็น tier เก้าเหมือนกันเลยนะครับสองวงนี้เหมือนกันราคาเท่ากันอีกต่างหากแต่พอรวมน้ำหนักกันออกมาแล้วเนี่ยแหวนด้านบนนี้จะได้สามค่าบนเนี้ยดีกว่านั่นเองถ้าเกิดว่าเราอยากจะซื้อสักวงเนี่ยถามว่าเพื่อนๆจะซื้อวงไหนคำตอบก็คือเราซื้อวงด้านบนเนี่ยเราจะได้เสริมความเสียหายสามธาตุนี้เยอะกว่าแน่นอนนะครับผมถ้าเป็นผมผมก็คงจะซื้อแหวนด้านบนนี้ถูกไหมครับในราคาที่เท่ากันเลยไม่ได้ต่างกันเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นการคัดเลือกนะครับว่าเออใน mod ที่มันเหมือนเหมือนกันเนี่ยตัวเลขที่ใกล้เคียงกันเนาะแถมราคาเท่ากันวงไหนมันดีที่สุดวงไหนมันมีน้ำหนักรวมกันแล้วมันได้เยอะมากที่สุดนะครับแทนที่เราจะไปซื้อของแพงๆแต่พอมาดูแต้ม sum ตรงนี้แล้วโอ้โหมันอยู่แค่แบบแปดสิบแต้มอย่างเงี้ยทั้งๆที่มีสาม mod เหมือนกัน tier ก็เท่ากันหมดอะไรแบบนี้เนาะแต่ราคาต่างกันอะไรเงี้ยเราอาจจะซื้อของแพงแต่ได้ของที่มันไม่คุ้มกับราคาก็ได้นะแต่ทีนี้ถ้าเราดู mod เสริม damage อย่างเดียวมันไม่พอนะครับเราอยากรู้ด้วยว่าถ้ารวมค่าคุณสมบัติเข้าไปด้วยแล้วเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันนะครับเราก็ใส่เพิ่มเติมเข้าไปอีกก็ได้เนาะแล้วก็ใส่เป็นคุณสมบัติทั้งหมดเข้าไปเลยก็ได้นะคือเอาทุก mod ตามที่เราต้องการอ่ะใส่ mana สูงสุดเข้าไปด้วยเลยจากนั้นกดค้นหานะครับแล้วก็มากดที่ sum ใหม่อีกทีนึงโอเคทีนี้เราก็มาดูกันนะครับอ่าสำหรับสาม mod รวมกันทั้งหมดแล้วนะครับผมวงนี้ สามร้อยเจ็ดสิบแปด แต้ม แปดร้อยห้าสิบ ดี วาย นะครับสังเกตว่ามันมีแค่สอง mod นี้ก็จริงเนาะแต่ว่าพอรวมทุกค่าทั้งหมดแล้วเนี่ยมันได้แต้มเยอะสุดนะครับลองมาเทียบดูกันกับด้านล่างตรงนี้เนาะอันเนี้ยมันเป็นแค่ tier เจ็ดกับ tier เก้าแค่นั้นนะครับแล้วก็ mana เนี่ยอ่าเยอะกว่านิดหน่อยแต่ว่าค่า status มี mod หนึ่งนะครับที่ไม่ตันเนาะอันนี้เป็นสี่สิบอันนี้เป็นสี่สิบหกพอวงเนี้ยเอามารวมกันทั้งหมดมันก็เลยได้แค่ สาม ร้อยหกสิบเก้า ต่างจากด้านบนเนาะที่แต้มสูงกว่านะครับแต่ทีนี้เราก็มาดูราคาด้วยนะเออวงนี้ แปดร้อยห้าสิบ แต่วงนี้มันแค่ สามร้อยหกสิบอะราคาถูกกว่าตั้งครึ่งหนึ่งนะครับหมายความว่าถ้าราคามันถูกกว่ากันมากๆแบบนี้แทนที่ผมจะไปซื้ออันบนที่มันดีกว่านะครับแต่ผมก็อาจจะซื้ออันล่างแทนก็ได้เนาะเพราะว่ามันราคาประหยัดกว่าเยอะมากๆนะครับอ่ามาดูที่วงนี้นะครับเห็นไหมวงนี้แพงกว่าวงด้านบนอีกนะครับแต่ว่ารวมกันได้แค่สามร้อยหกสิบเก้าเนาะถ้าเราจะซื้อสองอันเนี่ยถามว่าเราจะซื้ออันไหนคำตอบก็คือผมอาจจะซื้อเป็นอันด้านบนนะครับเพราะว่าน้ำหนักรวมกันแล้วมันเยอะมากกว่านะครับแถมราคาถูกกว่าอีกต่างหากอาจจะมีบางค่าที่น้อยกว่ากันบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับแต่รวมออกมาแล้วมันดีกว่าไงแถมราคาถูกเราก็เลยอาจจะเลือกอันราคาถูกก็ได้เนาะเอออันนี้มันต่างกันแค่ ศูนย์จุดห้า นะครับวงเนี้ย สี่ร้อยหกสิบแปด ดี วาย นะ status ดีกว่าแน่นอน tier เก้า สองอันเลย mana ลดลงนิดหน่อยนะครับ status ก็มีอันดีกว่าแล้วก็อันที่ไม่ดีกว่าด้วยแต่ว่ามันก็เป็น สามร้อยหกสิบเก้า อ่ะเออแต่ว่าอันนี้มันเป็น สามร้อยหกสิบเก้าจุดห้า แถมราคาถูกกว่านะครับเราก็อาจจะเลือกซื้อแหวนด้านบนอันนี้ก็ได้ใช่ไหมครับอันนี้ สามร้อยสี่สิบเก้า เองทุกคนราคาหนึ่งกระจกเนาะราคามันก็แอบแพงนะครับซึ่งถ้าดูโดยรวมแบบนี้เรายังรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่วะพี่นะครับบางวงเนี่ยเฮ้ย status มันดีกว่ามันควรจะซื้ออันล่างกว่าถูกไหมอ่ะงั้นเราก็ลองเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับไอ้ mod ที่มันรวมกันเนี่ยมันอาจจะเยอะมากเกินไปเนาะเราอาจจะสนใจแค่ว่าสาม status ด้านล่างเนี่ยรวมกันอันไหนมันได้เยอะกว่าแล้วก็จะซื้ออันนั้นอ่ะแล้วก็ติ๊กไว้แค่พวกนี้แค่นั้นก็พอนะครับแล้วก็ลองกดค้นหาดูใหม่อ่ะทีนี้ก็มาดูกันนะครับด้านบนเนี่ยเราไม่ได้สนใจนะว่ามันจะเป็นเท่าไหร่เราสนใจแค่ว่าด้านล่างเนี่ยอันไหนมันเยอะเนาะก็มาลองเทียบดูอันแรกนะครับผมมี Strength Dex Int สี่สิบเก้าเนาะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับหกร้อย ดี วาย ส่วนวงนี้เต็มสี่สิบเก้าทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแต้มเหมือนกันหนึ่งกระจกเนาะซึ่งหนึ่งกระจกกับหกร้อยเนี่ยมันน่าจะราคาเดียวกันนะแค่คนละสกุลเงินเฉยๆผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ rate กระจกมันกี่ ดี วาย นะทุกคนอ่าเห็นไหมแต่ว่าเราก็เลือกดูแบบนี้ได้เนาะแต่ทีนี้เราก็ลองเลือกหาดูนะครับอ่าวงนี้เห็นไหมทุกคนวงนี้หนึ่งร้อย ดี วาย ทุกคนเห็นไหมแต่ว่า Strength Dex Int สี่แปด สี่แปด สี่เก้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแต้มต่างกับพวกหนึ่งกระจกเนี่ยแค่สองแต้มเท่านั้นเองนะครับหมายความว่าถ้าเราต้องการแค่ค่า status เนาะโดยที่ไม่ได้สนตัวเลขด้านบนนะเออเราอาจจะซื้อวงนี้ก็ได้เพราะมันแค่หนึ่งร้อย ดี วาย แค่นั้นเองอันนี้เนี่ยคือคุ้มกว่าอันอื่นแน่นอนนะครับในราคาที่ถูกกว่ามากๆด้วยซึ่งวิธีนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้กับการเลือก jewel ก็ได้เนาะหรือว่าไอเทมชิ้นอื่นๆนะครับเอาไปใช้ได้กับไอเทมทุกชิ้นเลยนะครับผมและก็การที่เราเลือกเป็นค่า sum แบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราก็มักจะใช้ร่วมกันกับการใส่ราคาขั้นต่ำนะอย่างเช่นเราอาจจะมีงบไม่เกิน ห้าสิบ ดี วาย นะครับทุกคนเราอยากจะหาแหวนในราคา ห้าสิบ ดี วาย ที่ดีที่สุดแล้วเท่าที่เราจะหาได้นะแล้วก็ใส่สกุลเงินเข้าไปเนาะเป็น ดี วาย แล้วก็ใส่สูงสุดนะไม่ให้มันเกิน ห้าสิบ ดี วาย นะครับผมแล้วก็ลองกดค้นหาดูจากนั้นก็กดที่ sum นะครับผมทีนี้มันก็จะขึ้นเป็นแหวนที่มีค่า status สามค่านี้เนี่ยที่รวมกันแล้วได้น้ำหนักเยอะมากที่สุดแล้วในราคา ห้าสิบ ดี วาย ขึ้นมาให้เราเนาะซึ่งวงด้านบนเนี่ยแค่ สี่สิบห้า ดี วาย นะแต่ว่ามันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แต้มนะครับอ่าด้านล่างเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แต้มเนาะ สี่สิบ ดี วาย แล้วก็วงนี้หนึ่ง ร้อยสิบเก้า แต้มนะครับแต่ราคา ห้าสิบ ดี วาย เลยเห็นไหมทุกคน ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้ตัวกรองแบบนี้เนี่ยนอกจากเพื่อนๆจะต้องไปเสียเวลาบวกลบคูณหารเองแล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะได้ mod ที่ต่ำกว่าในราคาที่แพงกว่าก็ได้ สมมติว่าเพื่อนๆมาซื้อแหวนวงนี้ห้าสิบ ดี วาย ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันอาจจะมีราคา สี่สิบ ดี วาย ที่ดีกว่าให้ซื้อก็ได้ถูกไหมครับเห็นไหมเออเราก็อาจจะเปลืองงบโดยใช่เหตุนะครับแต่ถ้าเรารู้วิธีการใช้ตัวกรองพวกนี้เนาะนอกจากจะได้ของที่ราคาคุ้มค่าแล้วเนาะเรายังจะได้ของดีในราคาที่ถูกไปใช้งานด้วยนะครับโอเคทีนี้มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับก็คือการค้นหา Jewel เนาะเวลาเราหา Jewel เนี่ยส่วนใหญ่เราจะหาแบบที่มันติด corrupt มาด้วยนะครับผมต้องการเอา Jewel มาใส่บิวผมเนาะก็คือผมต้องการเป็นโล่พลังงานสูงสุดนะครับก็เลือกเป็นโล่พลังงานสูงสุดไปเลย จากนั้นผมก็จะเพิ่มอีกตัวกรองหนึ่งเข้ามาก็คือเป็นนับ mod ด้านล่างให้ได้เหมือนเดิมเนาะหรือว่าเขานั่นแหละผมอยากจะให้มันมีเป็น critical ของตัวละครนะครับหรือให้มันเป็นเพิ่มโบนัสความเสียหาย critical ก็ได้สอง mod นี้เนี่ยอันใดอันหนึ่งนะครับจากนั้นก็ใส่ตัวเลขหนึ่งเข้าไปหมายความว่าในสอง mod นี้เนี่ยให้มันติดมาด้วย mod หนึ่งเนาะเออจะเป็นโอกาส cri หรือเพิ่มโบนัส cri ก็ได้เนาะโอเคทีนี้มันก็จะขึ้นมาให้แล้วนะครับว่าเออเนี่ยทุกวงเลยนะครับมันจะมีเพิ่มโล่พลังงานสูงสุดแน่นอนเนาะซึ่งบางอันเนี่ยก็จะเป็นโบนัสความเสียหาย cri บางอันก็จะมีโอกาสปะทะ critical นะครับถ้าเราอยากจะให้มันมีสอง mod นี้ใน jewel เดียวเนี่ยก็ใส่เป็นเลขสองก็ได้แบบนี้นะครับโอเคทีนี้มันก็จะขึ้นมาให้แล้วเห็นไหมมีโล่พลังงานสูงสุดมีโอกาส cri แล้วก็โบนัส cri ในวงเดียวกันเนาะแล้วทีนี้แบบนี้ยังไม่ได้ดีที่สุดเพราะเราต้องการให้มันมี mod enchant ติดขึ้นมาด้วยเนาะก็คืออาจจะเป็นค่า int strength หรือว่า dex ก็ได้เนาะให้มันติดมนทินมาด้วยอ่ะเราก็เพิ่มตัวกรองขึ้นมาใหม่เนาะเป็นนับ mod ด้านล่างเหมือนเดิม จากนั้นเราก็ใส่เป็นมนทินที่เราต้องการ ซึ่งผมอยากจะให้มันติดมนทินแล้วเป็นค่า int นะครับอ่ะแล้วก็เลือกเป็นตรงนี้นะ enchant เป็นค่า int นะครับผมแล้วก็เป็นค่า dex สุดท้ายก็จะเป็นค่า strength นะครับผมแล้วก็ขั้นต่ำสุดตรงนี้ก็ใส่เป็นเลขหนึ่งไปเนาะก็คือในสาม mod นี้ให้มันติดอันใดอันนึงมาก็ได้นะ แล้วก็ขอขั้นต่ำสักแปดแต้มละกันเออผมไม่อยากได้ mod ต่ำๆเนาะเอาแบบให้มันเป็นแปดแต้มแบบนี้นะครับแล้วเราก็กดค้นหาซึ่งมันก็โผล่ขึ้นมาให้แล้วเห็นไหมครับมีโล่พลังงานสูงสุด มีโอกาส cri และโบนัสความเสียหาย cri เนาะโดยที่มีติดมนทินเป็นค่า status ด้านบนตรงนี้ด้วยขั้นต่ำคือแปดแต้มนะแต่ว่าราคาแพงมากแล้วก็มีแค่สามวง จากนั้นเราก็อาจจะลดลงไปหน่อย คือถ้ามันมีสอง mod นี้รวมกันใน jewel เดียวเนี่ยมันแพงเนาะดังนั้นเราก็เลือกเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็คือมี mod ใด mod หนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็สักอย่างละไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็กดค้นหาดูใหม่โอเค ทีนี้มันก็จะมีตัวเลือกเยอะขึ้นแล้วนะครับอ่าแล้วก็ลองหาดูได้เลย แล้วก็ถ้าเราอยากจะรู้ว่าอันไหนมันคุ้มมากกว่ากันก็ใช้เหมือนเดิมเลย ก็คือเราจะทำค่า sum เนาะก็คือน้ำหนักของ mod เนี่ย วี สอง เนาะจากนั้นเราก็ใส่เป็นค่าที่ต้องการเข้าไปนะครับก็คืออยากจะให้มันมีเพิ่มโล่พลังงานสูงสุด แล้วก็มีเพิ่มโบนัสความเสียหาย cri เนาะในกรณีนี้ผมอาจจะไม่เอาโอกาส cri และเพราะว่า ผมมี cri เยอะแล้วอย่างเงี้ยผมอยากจะได้แค่ความเสียหาย critical เนาะแล้วก็ตรงเนี้ยมันมีโล่พลังงานมีโบนัสความเสียหาย cri แล้วนะครับรวมกันแล้วให้มันได้น้ำหนักเยอะมากที่สุดนะครับแล้วก็กดค้นหาไปแล้วก็กดที่ sum เหมือนเดิมในบรรดา jewel ทั้งหมดเนี่ยที่มันมีโล่พลังงานสูงสุดแล้วก็โบนัสความเสียหาย cri เนาะรวมกันสูงสุดอันนี้คือ สี่สิบ แต้มนะครับเห็นไหมมันเป็นโล่ยี่สิบโบนัสความเสียหายอีก ยี่สิบนะครับซึ่งด้านบนเนี่ยมันเป็นค่าอะไรก็ได้เท่าไหร่ก็ได้เนาะจากนั้นอันด้านล่างเนี่ยสี่สิบ แต้มเหมือนกันสอง mod นี้ ยี่สิบ เหมือนกันแต่ราคาแพงกว่าเห็นไหมอันนี้คือในกรณีที่เราไม่ได้ดู mod อื่นนะคือเราจะดูแค่สอง mod เนาะ mod อื่นเนี่ยมันจะเป็น mod minion mod อะไรก็ได้เราไม่สนใจเราสนใจแค่โล่พลังงานกับความเสียหาย cri นะเออดังนั้นอันนี้เนี่ยยังไงก็คุ้มกว่าแล้วก็ได้เยอะกว่าด้วยแต่ถ้าเราอยากจะได้ราคาที่ถูกกว่านั้นอีกเราอาจจะเอาใกล้เคียงเนาะก็คืออันนี้ สามสิบเก้า แต้มนะครับมีโล่ยี่สิบแต่ว่าโบนัสความเสียหาย cri เหลือแค่สิบเก้าเนาะแต่ว่าราคามันแค่สิบห้า ดี วาย ไงถูกกว่า ยี่สิบแปด ดี วาย ตั้งเยอะนะครับแล้วก็อาจจะเลือกเป็น jewel นี้ก็ได้ถูกไหมครับราคาถูกกว่าเยอะมากแถมตัวเลขไม่ได้ต่างกันเยอะเนาะแต่ทีนี้สมมติว่าเราอยากจะให้ด้านบนตัวนี้มันรวมเข้าไปด้วยอ่ะเราก็ใส่ตรงนี้เข้าไปเนาะเป็น enchant ค่า status ต่างๆนะครับผมแล้วก็ให้มันรวมไปหมดเลยอันนี้มันก็จะเป็น int สิบแต้มแล้วนะครับแล้วก็เพิ่มโล่ยี่สิบความเสียหาย critical สิบเก้านะครับได้สี่สิบเก้าแต้มเนาะสิบแปด ดี วาย วงนี้เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะดีสุดนะแต่ว่าพอเรารวมค่า status ด้านบนนี้มาด้วยแล้วเนี่ยวงนี้ราคาถูกกว่าด้วยนะครับแถมค่า status รวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยดีกว่าด้วยนะอันนี้เนี่ยคุ้มกว่า ยี่สิบแปด ดี วาย นี้แน่นอนนะครับทุกคนแล้วทีนี้อีกขั้นตอนหนึ่งก็เหมือนเดิมเนาะสมมติว่าเรามีงบจำกัดนะเราอยากจะหา jewel ที่มันราคาไม่เกิน ห้า ดี วาย เนาะแบบงบประหยัดอะไรอย่างนี้เราก็เลือกเป็น ดี วาย ก่อนนะครับแล้วก็ใส่เป็นสูงสุด ห้า ดี วาย จากเดิมที่เมื่อกี้เนาะตัวเลขมันเยอะมากนะครับผมเราลองกดดูเนี่ย ห้า ดี วาย นะครับได้ Dex สิบได้โล่พลังงาน ยี่สิบแล้วก็โบนัสความเสียหาย cri สิบห้าอ่าเห็นไหมทุกคนคือตัวเลขเนี่ยมันลดลงมาน้อยกว่าก็จริงแต่ราคาสูงสุดเนี่ยแค่ ห้า ดี วาย เห็นไหมครับแถมค่า status ด้านบนก็ยังเป็น สิบ แต้มอีกต่างหากคือแบบมันประหยัดกว่าเยอะมากอ่ะคือถ้าเรารู้วิธีการค้นหาแบบนี้เนาะเราก็จะได้ของที่ดีแล้วก็ราคาถูกนะครับเห็นไหมคือมันเป็นประโยชน์มากๆเลยนะหลายๆคนเนี่ยไม่รู้วิธีการทำแบบนี้นะครับก็เลยอาจจะได้ของแพงไปบ้างนะครับได้ของไม่ดีไปบ้างแบบแต่ว่าราคาแพงอะไรแบบนี้เนาะเออดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆใช้พวกนี้เป็นเนี่ยบอกเลยหลังจากนี้นอกจากจะได้ของถูกแล้วยังได้ของดีอีกต่างหากนะเออลองไปเลือกใช้กันดูนะครับแม้ค่า status มันจะไม่ได้เยอะเหมือนเดิมเนาะแต่ราคามันคุ้มกว่ากันมากเลยนะครับแล้วก็เลือกได้ด้วยว่าอันไหนมันดีที่สุดในราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับทุกคนโอเคนะครับทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ trick ในการค้นหาไอเทมในเว็บเทรดเนาะที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะมันสามารถเอาไปปรับใช้กับการหาไอเทมได้ทุกชนิดเลยในเกมนี้นะครับทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้เนาะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ